นี่แหละครับความสวยงามของธรรมชาติ ของอุทยานแห่งชาติออบหลวงครับ ธารน้ำไหลใสกระเซ็น ผ่านจากร่องน้ำฝั่ง ซ้ายมือ ลัดเลาะ เกาะแก่งน้อยใหญ่ ลอด ใต้ออบบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าออบ แต่เป็นออบใหญ่จึง ตั้งชื่อว่าเป็นออบหลวงครับตรงนี้ นะครับ นั่นคือสะพานเชื่อมระหว่าง โขดหิน ที่เชื่อมกันระหว่างธาร สองโขดขนาดใหญ่ ภาษาเหนือก็เรียกว่าเป็นออบนะครับ จึงขนานนามว่าเป็นออบหลวงนะครับ บริบทน้ำไหลเอื่อย ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ มวลความสุขของธรรมชาติของมนุษย์ หาได้ไม่ยากครับ วันนี้ครูแจ้งก็ได้มา สัมผัส ออบหลวงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ไม่ สัมผัสมากว่าสามสิบปี ถือว่าก็ยังเป็น ธรรมชาติที่บริสุทธิ์อยู่ แล้วก็จะเป็นธรรมชาติที่สืบต่อเนื่อง ตราบนานเท่านาน จนกว่าโลกนี้จะหาไม่ครับ ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่พวกเราทุกคนนะครับ ร่วมกันรักษาธรรมชาติ เพื่อ สิ่งเหล่านี้จะได้คงอยู่ คู่กับลูกหลาน ของเราไปอีกตราบนานเท่านานครับ